ของพ่อเพชรเพิ่นว่าเพิ่นจะใส่ได้
สวัสดีครับ
ค่ะ
ลุงเศร้าอยู่ที่อุดรธานีครับผม
โอ้ ย แม่นแล้ว
มื้อนี้ คุณนายโอ้คือกินกาแฟแต่เช้าแท้น้อ
จะเศร้าจังไหนนี่เสื้อก็ใส่ชุดเก่าอยู่นี่
เนี่ย ลืมสุด
ลืมเอาเสื้อผ้ามา
นะครับอยู่สวนอุดรครับพี่น้องครับ
ตีหนึ่ง ตีหนึ่งคิดขึ้นมาได้ดีดดองรถไว้
สวนกระท่อม ป่ะ
จะไปงานนะลืมเสื้อโอ้ยเสื้อผ้า
ปาดแม่ผักพุ่นอ่ะเอ้ยเบิ่งผักแก พี่น้อง มาไปเอามาขะเมา เร็ว
ใส่
ไปเอามาขะเมา
มันคือแห้งแท้ฮะ
เพิ่นน่ะแค่แดง
ตาแรง
โอ้แค่แดงที่เขามาปลูกน่ะ
แม่ปลูกไว้สองต้นลูกปลูกไว้สองต้น
โอ้
ใส่พ่อเพิ่นนั่นหดจังไหนเนี่ยแม่
แต่รถขึ้นมาเรื่อยๆนี่ล่ะคุณหดกับที่หดตารางมั้ง
มันก็หลาย
ปล่อยไว้นี่ล่ะเนี่ย
แม่นเฮาเฮ็ดกันจังซี่แม่มันก็แห้ง
อืมแม่นอยู่หรอก ก็สิคุยบางนี้กูบักแตงจะคล้องมาทันท่านเฮ็ดอยู่
แจงเงิน
แตงย่าง
กว่านี่บ่
แตงข้างบ้านเฮาน่ะ
เอาบักขะเมามาสร้างเหลือแท้
อันนี้เขาก็สิเป็นหน่วยก็มี
เอา
เขาก็เป็นเริ่มเป็นหน่วย
หน่วยบัดใหญ่บัดนี้
เออตัวนี้หน่วยใหญ่แต่ว่ามันอัน ที่พ่อสิตัดอันทำเทศลงอยู่
ห่างๆ
มันเป็นโฮมมันแออัด
โอ้มัน
มันบ่สุกเด้ลูก
มันบังกัน
อืม
บังแดด
เอาพ่อใหญ่ป่าไปใช้ตัวเสา
เขาบ่เด็ดยอดมันบ่ เขาบอกแม่แม่ว่าเด็ดยอด
กระท่อมบ่หวานหวาน บ่เปรี้ยว
หวานที่แม่
หวานกินมั้ง
ดู
บอกแม่เอาไปปั่น
ก็เมาหวานหมักเล็บแมว
หวานตัวนี้หวาน
ว่าบ่ใหญ่แต่ว่าแซ่บ
ตัวนี้หดแล้วนี่ มันเป็นหมากแค่สามต้นนี่ แต่พ่อตัดออกอยู่ มันเป็นโฮมบังกันซื่อ
แม่นมันบัง
เฮ็ดเพียงยากยากบ่มีคนเฮ็ด
อ๋อมันก็ดังซ้ำนี่ติแม่ มันก็ดังซ้ำนี่
มันดังไกลมันแหลม
เอาเวลาไม่โทรมาหาแม่มันคือดัง
เข้าโทรศัพท์ อ๋อมันยังหลายอยู่ตัวนี้แม่บ่ดังพี่น้องครับผม นกอันนั้นล่ะ นกนางแอ่น เขาเจ้ามาเลี้ยงนกนางแอ่นอยู่นี่ พี่ได้ผู้ครับ เปิดเสียงบัดนี้ นะครับบัดนี้ มาเก็บเด้อบัดนี้เด้อ
นี่ขอไก่กับนี่
บักฮุ่งเริ่ม
บ้านนี้ได้สองต้น
อันนี้เอาไปตำบ่แม่
อันนี้ตามมันเฮิมนี่
เดี๋ยว อันนี้สิสุกแล้วนี่แม่
มะฮุงเริม อันนั้นไม่ได้แล้วมัน นี่อันนี้มันกำลังจะเริ่มนี่นี่
เดี๋ยวมันเริ่ม
มันโค่นถิ่มตั้งสามสี่
นี่มันกำลังจะเริ่ม
อ๋อเหลืองแล้วโอเค
ต้น มันต้นนั่นเสียงแดง
ใส่
เพิ่มมาต้นนั่น
ต้นนี้คือตะลิต้นแท้ ว่าแม่นั่นหลอดไฟ
เอามาเลี้ยงสองตัว ว่าได้ตั้งชื่ออยู่
แต่เพิ่นว่าปลูกนี่ก็บ่ได้กิน
ตั้งชื่อพี่น้องตั้งชื่อ ตั้งชื่อหมา มานี่ลูกมาเอามาคือหมาจังไหนจะมาบลึงคนอย่างนี้นี่
มันสูงโพดบ่ได้สิไปเอาได้
ต้นเก่าแม่เนาะต้นเก่า
มานี่
ที่รักจ๋า ที่รัก
ฮะ
เออเออ
ว้าย ว่ามันต้นหมากแม่
นี่น่าตายอยู่
ตกลงสักหัวนี่ไปโรงพยาบาลนี่นี่ สูงปะนี่ พืดมาบางไงนึง ปวดอ่ะ โอ้ยสูงคักสูงเนี่ย สูงน้ำมูเนาะ ต้นไม้เนาะ
ตะกี้เห็นรถไถพะแน่นี่เอารถไถออกหมดแล้วบ่คือกับ
เอ้ยบักฟักละละ นี่มันท่านนี่แก่จริงเนี่ย ท่องหน่อยฟักท่องหน่อย
ป้าสามากาแท้
ฟักทองหน่อย
ถ้ามันพลิกเฮ็ดจังได
ตาย ประมาณที่
นี่อะไร
รถไถ
บ่กิน
ครับ เอาให้อีพ่อตักให้ ดูนะสายมู ตาหวานหวานเนาะพ่อเนาะ
โอ้หันดอก
เออจะได้ไว้แท้
นี่เก็บไว้
เออที่รักที่รัก
เออ
พระเจ้าว่าเพิ่นเป็นพวกอัน
เออ
แม่น
บางหม่องสิบ่มี หมองใดมันเคยมีแม่มันสิมีหน้าปู
เพิ่นขุดเอา
ขุดเอาบ่ค่อยมีหรอก
มันบ่คืออันอยู่ในน้ำเลยเนาะพ่อ นี่หรอเพิ่นเอาส่งแม่เพิ่นอ้อมมาเรียบร้อยแล้ว
บางน้องอะมันเคยมีแม่มันก็มีพวกมัน
มาพี่น้อง
เขาสิเรียกมองกิน
แต่คันบ่กินได้ก็ดีแต่เฮาก็เลือกหนามันเอา
อืม อืม
ป๊าดมองนี่แหม
ก็คือบักหอยนั่นล่ะเนาะพ่อ
อืมอืม
อุ้ยพ่อ
อิหยัง
ป๊าดมองหันนะมันพวงใหญ่แหมนั่นแหมนี่แหมนี่แหมนี่แหม
ใส่
ตอนโรงงานนะเขา
นี่แหม
อืม
อันข้างล่างมันบ่อุ้ยนี่ดี
ที่โรงงานตะกี้
มันไก่กินแน่ นกกินแน่กระรอกกินแน่
นกกินมันหมด
ล่าสุดเข้ามาข้างในนะฮะ โอ้ยตายอยู่นะ
โอ้เยอะ รีบก็รีบทีนี้อะ
ทำไมถึงรีบอ่ะ
รีบไปแต่งตัวสิคะ
โอ้โหง่ายยำยาก
ลืมเสื้อผ้าก็ต้องไปหาซื้อใหม่สิคะ
มางานนะครับ
เอายกมา
โอ้สิเป็นหยังยกมันหนักไหม
เอาละ มันสิเหีย
มีผู้นึงยกอยู่มันหนัก โอ้โหเต็มตาแล้วเนอะ
เอาไปฝากให้บุญฝาก
ไทยบุญไทยบ้าน
พระเจ้ามาเฮ็ดบุญเด้พระเจ้าก็สิ กินขี้แตกไปเลย
ฮ้อนๆบ่ กินแล้วขี้แตกไปเลย โอ้ยง่ายยำอย่างอยู่ข้างใน ขอบคุณครับพี่น้องครับที่ติดตามนะครับเบิ่งพี่น้อง
ไป
วันนี้ก็เสียวไป ร่วมบุญกฐินเนาะ
เอาไปให้เขา
ให้พี่น้องแก้ง่วง
แมน ใส่ปลาร้า
มื้อนี้ แก้ง่วงใส่ลำวง
เนาะ
ใส่คอนเสิร์ตน้อยปล่อยไฟ
ไปฝากพี่สาวที่รักนำ
ครับ ไป